ให้น้องให้ไปตั้งแต่วัน โซด้วยโซด้วย
ไหล นี่ต้องขอโทษ
ไม่ต้องซัก จริงเหรอ
ดมทุกวัน
เดี๋ยวพี่จะกลับมาซักที่สนามที่ไทยนะตั้งแต่วันโอเค เดี๋ยวจะมาให้ดมอีก
เดี๋ยววัน เรื่องถ่ายด้วยกันคนเลยจัดการเอง
ก็สภาพความพร้อมของทีมเหมือนคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรก็ เพิ่มรูปแบบการเล่นแล้วก็เหมือนเป็นการซ้อมทีมไปในตัวเป็นการซ้อมใหญ่
วางแผน
บาดเจ็บที่ศอกตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะเลยค่ะแต่ว่าถ้าเกิด มันโดนกระแทกมันโดนบล็อกเนี้ยก็ยังเจ็บถ้าเกิดไม่โดนก็ไม่เจ็บ ค่ะ โอกาสก็เราคิดว่าบอลมันพอๆกันอยู่ที่ว่า วันนั้นอะใครจะแบบลดข้อผิดพลาดของตัวเองได้ดีแล้วก็แมตช์แรกที่เจอเกาหลีเนี่ยเราเน้นมากเพราะว่าเราต้องไปเจอเขาที่เอเชียนเกม ตอนซ้อมก็จะดูวิดีโอของเขาแล้วก็ดูรูปแบบการเล่นแล้วโค้ชก็มาแก้เกมว่าเราจะต้องเล่นยังไง ก็ทำการบ้านมาพอสมควร
ที่เราจะต้องดู แน่นอนที่สุดนะทีมจีนเนี่ยเขาไม่เอาทีมนี้ไปเล่นเกมนะฮะเขาใช้ทีมหนึ่งซึ่งเตรียมเอาไว้แล้วเขาฝึกซ้อมอยู่ที่อีกเมืองหนึ่งแล้วนะฮะส่วนทีมญี่ปุ่นก็ไม่ได้เอาทีมนี้ไปนะฮะก็จะเป็นอีกทีมหนึ่งซึ่งเขาก็เตรียมเอาไว้นะครับในขณะเดียวกันเราก็ต้อง เก็บยุทธศาสตร์เก็บของดีๆไว้บ้างเหมือนกันนะฮะเราก็ต้องเตรียมเอาไว้แต่เราก็คงจะต้องรักษาแผนของเราไว้ให้ดีนะครับ
เอเชียนเกมตั้งเป้าไงบ้างคะโอ้เพราะว่าเราใน2 ครั้งที่ผ่านมาเรายังไม่เคยเก็บเหรียญได้เลยปีนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่ท้าทาย
คือตั้งแต่เกิดมาเรายังไม่ได้เหรียญเอเชียนเกมนะครับเราก็ พยายามที่จะทำอย่างเต็มที่ในปีนี้นะครับทุกคนก็ตั้งความหวังไว้ก็ขอบคุณแฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่านแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจแล้วก็ติดตาม เผยแพร่ข่าวสารของพวกเราพยายามทำหน้าที่ <coughs> ของทุกคนอย่างดีที่สุด นะครับจะเอาเหรียญให้ได้ที่บาดเจ็บเราก็ รักษาให้ดีขึ้นแต่คนที่เจ็บมากๆเราก็ไม่เอาไปอย่างชมพู่เนี่ยฮะเราก็ฝึกซ้อมเขาเทรนมาพอสมควรแต่ว่าเขาบาดเจ็บ